สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระราหูนะครับวัดศรีสะทองนะครับผม นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเจ้าตำรับของพระราหูนะครับผมสำหรับวัดศรีสะทองนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น หลวงพ่อมานิตนะครับ หลวงพ่อมานิตเนี่ยนะครับก็ ต้องขอเอ่ยนะครับที่มาที่ไปก่อนนะครับผมสำหรับหลวงพ่อมานิตวัดศรีสะทองนะครับ พระราหูยุคแรกนะครับ ของวัดศรีสะทองเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทอง แล้วก็มายุคที่สองนะครับ ยุคที่สองเนี่ยจะเป็น อาจารย์ปิ่นวัดศรีสะทองนะครับ แล้วก็ศิษย์ของอาจารย์ปิ่นนะครับก็คือหลวงพ่อมานิตนะครับ ซึ่งเรียงลำดับนะครับก็เป็น เจ้าวาดองค์ที่3นะครับของวัดศรีสะทองนะครับผม ไล่ตามลำดับนะครับก็เหมือนของวัดกลางบางแก้วนะครับวัดกลางบางแก้วเนี่ยเบี้ยแก้เนี่ยเขาก็จะไล่ลำดับนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ศิษย์ของหลวงปู่บุญก็คือต่อมานะครับก็คือหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว อันดับที่3นะครับต่อจากหลวงปู่เพิ่มเนี่ยก็เป็นหลวงปู่เจือเพราะฉะนั้นหลวงพ่อมานิตองค์นี้นะครับก็เทียบยุคหลวงปู่เจือนะครับผม ก็ต่อจากหลวงพ่อน้อยแล้วก็อาจารย์ปิ่นนะครับก็จะมาเป็นหลวงพ่อมานิตวัดศรีสะทอง ก็จะเป็นยุคปีนะครับ30ต้นๆ ถึง นะครับ50ต้นๆนะครับผมแต่องค์นี้เนี่ยศิลป์ช่างพลนะครับ อันนี้เป็นศิลป์ชัดเจนนะครับช่างที่แกะประจำวัดนะครับซึ่งมีศิลปะประจำตัวเอกลักษณ์นะครับผม ศิลป์ช่างพลแบบนี้นะครับก็จะยุคปีประมาณ30ต้นๆ30ฝ่านะครับ อาจารย์ปิ่นเนี่ยยุคปลายก็จะเป็นปี20ฝ่านะครับก็เล่นกันองค์หนึ่งหลายหมื่นนะครับผมสวยๆนี่ก็5 6 7หมื่นนะครับผมถ้าเป็นยุคต้นๆของอาจารย์ปิ่นก็องค์เป็นแสนนะครับ ส่วนหลวงพ่อน้อยนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับผม แพงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสายตรงนะครับ ในการจาน ก็คือหลวงพ่อมานิตนะครับ คนที่จะจารได้ต้องครอบครูนะครับผม แล้วชิ้นนี้พิเศษนะครับ เป็นกะลาตาเดียวเผือกนะครับผม ซึ่งพบเจอน้อยมากนะครับ ผมเนี่ยนำไปเลี่ยมเงิน ยกซุ้มมาให้แล้วนะครับสวยๆเลยนะครับดูที่ กรอบเงินนะครับเงินยกซุ้มสวยๆ กันน้ำอย่างดีนะครับ ขนาดในกำลังแขวนเลยนะครับผม ขนาดกำลังแขวนเลยนะครับ นี่ให้ชมขนาดเทียบนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าแฝน3องค์ได้เลยนะครับผม หลวงปู่ทวดองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ราหูองค์หนึ่งนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็เป็นเกจิแถวบ้านของเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่นับถือก็เข้าเซตได้พอดีนะครับ ผมนี่โดยส่วนตัวก็ ชอบพระราหูมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแขวนเนี่ยก็ เรียกได้ว่าดวงดีนะครับ แก้ดวงตก เวลาที่ดวงขึ้นเนี่ยก็จะ ดันให้ดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่สินช่างพลดูหน้าตานะครับพระราหูอมจันทร์ ลายที่พื้นนะครับ แล้วก็ตรงเศียร อันนี้เป็นเอกลักษณ์มากนะครับคือศิลช่างพลนะครับผม แล้วเป็นกะลาเผือกซัดด้วยนะครับสวยมากนะครับองค์นี้ ศิล สวยๆนะครับ ตัวแท้ๆนะครับผม จานนี้ก็เป็นของสูตรเลยนะครับผม สูตรของวัดศรีสะทองนะครับ นี่เขาจะจานจบด้วยจานใบพัดตัวนี้นะครับ จะบิดให้ดู นี่ทิ้งท้ายด้วยจานใบพัดนะครับ นี่เป็นลายมือหลวงพ่อมานิตนะครับผม องค์นี้นะครับจานขึ้นต้นตรงนี้เนี่ยจะขึ้นด้วยกุดเสโตนะครับกุดเสโตเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า จานของเขาเรียกว่า จันทรประภานะครับผมก็คือจานในเลิก จันทรุปราคานั่นเองนะครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่าจานกลางคืน นั่นเองนะครับถ้าภาษาเซียนที่นครปฐมเนี่ยเขาเรียกว่าจานกลางคืนนะครับผม จานกลางคืน ขึ้นต้นด้วยกุดเสโตนะครับ นี่เป็นกะลาเผือกสวยๆ เลี่ยมมาอย่างดีอย่างสวยนะครับแล้วก็ องค์นี้ได้ศิลสวยด้วยนะครับ เทียบขนาดกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับเนี่ยเอาเตารีดพิมพ์ใหญ่ A ไว้องค์กลางนะครับแล้วก็ กะลาไว้ข้างนะครับ หาอีกองค์หนึ่ง แขวน3องค์นะครับแจ๋วเลย วัดศรีทองนี้ก็ เชื่อใจได้นะครับ ว่าตามตำรับตำราถูกต้อง อย่างแน่นอนนะครับผม องค์นี้ก็กำลังน่ารักเลยครับศิลป์นี่เขามีหลายศิลป์นะครับ อันนี้เป็นศิลป์ช่างพลแล้วก็เป็นกะลาเหรียญกลมนะครับผมชิ้นนี้กลมก็จะมีเสมาด้วยนะครับผม กะลาเผือกสวยๆ แห้งๆนะครับ เก่ามีอายุนะครับ เนี่ยส่องไปเนี่ยแห้งกริกนะครับผม มีคราบความเก่า เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ กะลาเผือก หายากจัดเลยนะครับผม เนี่ยข้างนี่เขาก็จะทำยกขอบนะครับ ยกขอบ มีคาดตรงแขน กำไลข้อมือเนี่ยเขาทำ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นมิตินะครับผมไม่ใช่ว่ามาทื่อๆนะครับ ทำเป็นพระจันทร์ ที่ถูกอมไปสวยๆนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับลัคนาราศีของพระราหูจะเคลื่อนย้ายด้วยนะครับก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนี่ก็ พระราหูนะครับองค์นี้ก็หน้าแขวนอีกหนึ่งองค์นะครับอาจารย์ปิ่นนี่ไปราคานี่ไปยาวเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยพระราหูหลวงพ่อน้อยนะครับวัดศรีสะทอง ขึ้นมาติดเบญจภาคี ของเครื่องรางแล้วด้วยนะครับผม ดูจานนะครับ ด้านหลังแห้งกลิก ก็สำหรับพระราหูองค์นี้นะครับแจ่มๆองค์นี้นะครับกะลาเผือกศิลป์ช่างพลหลวงพ่อมานิตองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 15,500 บาทนะครับ สนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็พร้อมส่งด่วนพร้อมเลี่ยมนะครับองค์นี้ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับถ้าท่านใดต้องการเครื่องรางนะครับไปบูชาติดตัวนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ